สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีพี่น้อง FC มาเครื่องบินทุกคนนะครับ เอาคลิปนี้ก็มารับรถนะครับนี่เลย นะลูกชายของเราเสร็จแล้วครับ โอ้โหยกล้อโชว์เลยเนี่ย ใส่จอดไว้ทั้งคืนนะเนี่ย นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ติดตั้งชุดคานล่างนะ นี่เขาเอามาจอดรอหน้าร้านแล้วครับ เดี๋ยวจะพาชมอีกรอบหนึ่งนะครับชมแบบเต็มๆเลย นะครับทำตรงไหนบ้าง นะนี่ครับ เริ่มต้นจากใบดันเลยนะครับ นี่ครับ เปลี่ยนบูทตัวนี้ให้ใหม่ครับ บูทตัวรับกับ ชุดคานล่างนะนี่ครับบูท บนล่างแล้วก็บูทตัวนี้ ติดกับใบดันนะก็ใส่ให้ใหม่ครับ สลักใหม่ โหเก็บสีให้ด้วย นี่ครับชุดนี้ก็ตัดนะครับ นี่ครับเข้าทรงใหม่นะแต่ก่อนมันจะยื่นมาหน้าเยอะเลยนะครับชุดนี้ อันนี้ก็ย่นมาข้างหลังนะครับแล้วก็ ลดระดับลงหน่อยนะครับเอาลงหน่อยเพราะว่ากระบอกมัน ยันไม่ถึงนะครับอันนี้ก็ลดลงหน่อย นี่ครับ ตัวนี้ จะเอาไว้หรือว่าตัดออกดีนะครับตัวนี้ โอ้จะนับเลย โอ้108ครับโอ้โห เบิ่มเลย อันนี้นะครับ เอาไว้อย่างนี้หรือว่าจะตัดออกดีนะชุดนี้ เดี๋ยวคิดดูก่อนครับ นี่นะครับตัวที่ ช่างทำให้ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะ การ ดามเหล็กการอะไรนะครับก็ดูเอานะครับ นี่ครับ ทำที่อัดจาระเบียให้ด้วยนะครับ ดีมากเลยนะเนี่ย ประมาณนี้ครับ เพื่อนๆดูแล้ว ติชมมาได้นะครับ ว่าเข้าท่าไหมแบบนี้ เดี๋ยวต้องเอาไปลองดันดูหน่อยนะ จอดมาด้วยครับมารับรถนะ เดี๋ยวให้จอดลองยกให้ดูนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับ ใช้ได้ เดี๋ยวไปจ่ายตังค์ครับ หมดเท่าไหร่ เท่าไหร่ครับ
บูทตัวหน้าทางตัดทางบูทข้างหน้า 1,800 ข้างหลัง 3,500 พร้อมบูทนอกบูทใน
ครับตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ นี่นะเอามาถึงบ้านแล้วครับ ค่าใช้จ่ายนะครับ หมดไป 5,300 นะครับ 5,300 บาททั้งค่าแรงค่าของนะครับ ค่าบูท ก็คือเราเอารถไปให้ที่ร้านก็คือ เขาทำให้ทุกอย่างเลยนะครับ ก็หมดไป 5,300 นะครับ เพื่อนๆว่าแพงไหมหรือว่ายังไงนะครับ ก็แสดงความคิดเห็นมาได้นะครับ ผมว่าก็สมราคาอยู่นะครับ นี่นะเก็บเปลี่ยนบูทให้ด้วยนะ บูทข้างในนี้4ตัวนะครับ ตัดเข้าทรงเข้าอะไรนะครับ แล้วก็มีกลึงบูทกลึงสลักใส่ให้ใหม่หมดนะครับ นะหมด 5,300 นะครับ ถ้าทำเองก็ประมาณนี้นะครับ น่าจะถูกลงมาหน่อยหนึ่งแต่ว่าก็ถูกกว่าไม่เยอะนะครับไหนจะต้องวิ่งทำสลักวิ่งทำบูทนะครับ ค่าน้ำมันวิ่งนะครับ โอเคก็เรียบร้อยนะครับสำหรับคานดันดินของเรา เดี๋ยวจะพาไปลองดันดินดูในคลิปต่อๆไปนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำอะไรต่อก็จะลงให้ดูเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้น่าจะหยุดก่อนนะ งบหมดครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ